สำหรับใครอยากซื้อเสื้อผมสามารถเข้าลิงก์กลุ่มของผมใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมซื้อเสื้อผมกันด้วยนะ
ซื้อเสื้อกูด้วย
เฮ้ยพี่กระชา
What เฮ้ย
ถ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม KTH Gaming ครับวันนี้อยู่ผมในเกมที่มีชื่อว่า Roblox แล้ววันนี้อยู่ในแบบที่มีชื่อว่า JAILBREAK นะครับก็วันนี้เรามาดู JAILBREAK หลังจากที่โดนนิวเคลียร์ลงกันดีกว่านะครับก็ Ocean วันนี้มันก็อัปเดต Ocean and Ship นะครับเรือนะครับแล้วก็ทะเลเฮ้ยแต่มัน map อัปเดตนะฮะก็เดี๋ยวดูดิ เฮ้ย big update ครับ ต้องไหมต้องไปดูอย่างนี้ฮะ ทะเลฮะเรือ pirate ship ชิตเมืองใหม่ร้านเพชรใหม่แบงค์ใหม่เพชรใหม่ไปเลย ป่ะเราไปดูกันดีกว่าครับเมื่อไหร่ต้องได้เป็นนักโทษนะแล้วนะฮะไปดูคุกใหม่ดิอ๋อเมืองมันจมอย่างเดียวใช่ไหมแต่ตามมาโทษทั้งแมปดิ เสียงอะไรวะอ่ะก็ไหนดูดิ ก็เปิดเสียงกัน บรรยากาศเหมือนเดิมนะฮะ ท่อเปลี่ยนไป ชัดเลย เย็ดเนี่ยเอาว่ะ ต้องไปดูปั๊มก่อนนะฮะเป็นไงบ้างปั๊มยังอยู่เหมือนเดิมนะอันนี้ยังอยู่เหมือนเดิม สะพานยังไม่เปลี่ยนนะฮะ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ม้าอยู่นะฮะม้ายังอยู่ เมื่อก่อนมันไม่มีเขตไปต่อนะม้าก็เลยชิวชิดกำแพงเราไปดูชัดๆไม่ได้ เฮ้เค เย้ฮะอัพโหลดใหม่ นะฮะทางซ้ายไม่ได้ฮะ Oh fuck jeez สนามบินใหม่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ สนามบินใหม่สนามใหม่ Fuck เดี๋ยว นะฮะท่านผู้ชมมัน Amazing มาก ผมรู้สึกปลาบปลื้มกับสะพาน เพราะ สถานีตำรวจเล็กเปลี่ยนใหม่
บอมพี่บอมรอด้วย รอด้วย
โอ้แผนเป็นใหม่นะ
ตื่นเต้นกับอัปเดตใหม่
สีน้ำตาลนะ เป็นสีน้ำตาลเท่มากไปดู
พี่บอมพี่บอม
พี่ดูคีอัปเดตไปแล้ว อ๋อมันเพิ่มทะเลมาเหมือนน้ำท่วมอ่ะโดยดูคีแล้วน้ำท่วมเกิดพายุ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังทีหลังเฮ้ย มีอะไรซ่อนอยู่หลังน้ำตกอ่ะคุณผู้ชมมาเห็นใช่ไหม
มีเรือด้วย
ดูแล้วไปนึง อ้าวโฟกเหมือน เรือจะสลัด เพื
อุ้ย่
อสะพาน
อุ้ยมันเปลี่ยนในเมืองใหม่นี่หว่า
ทะเลอ่ะเท่มากทะเล
ไปเป็นตำร
ถ้าชอบดูดิทะเลเท่มาก
วจนะจะได้ไม่ต้องไอ้นี่
โอเคทะเลละ โอ้ ใช้ได้ฮะไม้อย่างนี้แล้วก็มีลานจอดรถสวยจริงนะฮะสมจริงมาก
เอ๊ทำไมมัน
อุโมงค์เปลี่ยนใหม่ด้วยนะอุโมงค์อ่ะ อุโมงค์
เหมือนเดิมเลยอะ
สถานีรถไฟปกติธรรมดา ทางออฟรถเปลี่ยนใหม่นะฮะท่านผู้ชมดูดีๆมันจะเป็นรอยๆแล้วนะฮะ
รู้สึกผิดหวังก็
อ๋อ museum อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
คุกจะเปลี่ยน
museum เหมือนเดิมนึกว่า
ใหม่
museum เหมือนเดิมไอ้นึกว่า museum แม่งเปลี่ยนไอ้สัตว์ แล้วก็ อันแน่ ตัวต้นเหตุเป็นไงบ้างจ๊ะ
พี่บอมเจอลูกบอลยัง
<laughs> ไอ้เหี้ยคอยเอ้ย เฮ้ยมาเปิดให้หน่อย
พี่บอม
อันนึงมาเปิด Area 51หน่อย เข้าจำเดี๋ยวผม
ไอเดียใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้แป๊บนึง
พังหมดเลยประตูก็พังว่ะ
แล้วหรอ
เข้าได้เลยเนี่ย
พี่บอมเห็นคลิปแล้วหรอ
ฮะใช่
เห็นคลิปแล้วหรอ
ไปดูคลิปฝรั่งมา
เห็นคลิปแล้วหรอ
โอ้แตกหมดเลยอ่ะ แล้วก็ผมเห็นแล้วนะฮะหลุมนิวเคลียร์เปิดแล้ว
พี่บอมไม่
อะไรวะ
ปืนเอเลี่ยนหายไปปืนนึง
อันนี้
เฮ้ย
เริ่มเฮ้ย แบนิโม สวัสดี ผู้ช่วยไม่ถึงกับถอดปุ่มเลยเละเรามาดูหลุมนิวเคลียร์ดิ ท่านผู้ชมนี่คือหลุมนิวเคลียร์มันมีลิฟต์ด้วยดิลองมาดูหลุมนิวเคลียร์
นะ
โหตำรวจถึงก็มันเช็คอะไรน่ะเอ้ยเพื่ออาบ้าง
อยู่ตรงไหนวะไม่เคยรู้
อ้าว ตัวพาม่าหาย เดี๋ยวเราไปทัวร์เมืองดีกว่านะฮะเสาอากาศเดิมๆนะ ฮะ เย็ดเค คือสวยอะสวยค่ะเลิศค่ะ
เหมือนเจอวารี่จะเปลี่ยนใหม่เลย
เปลี่ยนหมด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 
เหมือนเจอวารี่มัน
อ๋อคือเมืองพังใช่ไหมแล้วพอน้ำลดก็ต้องมาสร้างเมืองใหม่นี่เอง เพราะยังมีเมืองที่กำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็เลยมีเสียงแกกๆตึงตึงตักตักอะเสียงกำลังก่อสร้าง <gasps> เพชร
บอกอะเสียงพี่บอกอะเพิ่งตื่น
ใช่ร้านเพชรครับท่านผู้ชม โคตรเท่อะ แบบโอ้โห คูลมากฮะ
เอารถเปลี่ยนใหม่ไหม
แล้วก็ เปลี่ยนเย็ดเดี๋ยวเขายังเห็นที่ผมคิดใช่ไหมฮะ ห้าโดดแบบนี้ไม่ได้เออได้ ไม่เตี้ยขึ้น แล้วก็ปาปีนอย่างนี้นะฮะ อะไรวะเนี่ยขึ้นเคนด้วยโดยการปีนร้านเพชรไปเว้ย ท่านผู้ชม What โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกด
เฮ้ยหลัง
Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปและไลฟ์ใหม่ๆนะครับ ก็ goodbye to you see you again next time goodbye ครับผม